เริ่มต้นสนิท กับฟอสก็กลัวว่าถ้าทำอะไรไปแล้วฟอสจะไม่ชอบอย่างเงี้ยหรอ
ไปพูดเรื่องนี้ร้องไห้ได้เลยนะ
อืม
จริงเหรอ
อืม
ทำไมอ่ะ
เออจริงๆจริงๆเรื่องนี้ไม่เคยบอกใครนะเคยเล่าให้ฟอสฟังคนเดียวเองบุ๊คเป็นคนมีแผลด้านเรื่องเพื่อนมาก่อนนะครับ
เขา เออ
อืม
เราก็เลยแบบเป็นคนที่เปิดใจกับคนยากมากมากมากหน่อย
งั้น
ผมก็เลย
กำลังจะถาม
รับไปเต็มๆ
ไม่ใช่งั้น
เฮ้ยแต่ฟอสทำหน้าที่เพื่อนที่ดีมากเลยนะ
ใช่เรากำลังจะถามว่า
ช่วงแรกเหมือนแบบเข้าหาเขาก็เหมือนถอยห่างถอยห่างถอยห่างอะไรเหมือนแบบเขาแบบไม่อยากสนิทกับใครเพิ่มอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาเล่นซีรีส์ด้วยกันมันก็ไม่ได้ไงคือผมก็อยากสนิทมากขึ้นน่ะอยากมีมันเพิ่มเข้ามาในชีวิตอะไรเงี้ยแต่บุ๊กช่วงแรกก็แบบมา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 
อ่าอ่า อ่าอ่า อ่าอ่า
ทักอะไรมาอย่างเงี้ยบุ๊กก็เออไม่อ่านอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าเออเราเป็นคนกลัวเนาะใช่
ผมก็เลยบอกว่าอันนี้ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเขาบอกเฮ้ยบุ๊กกูแม่งบางทีกูรู้สึกนะเว้ยว่าแบบกูอยากสนิทกับมึงนะเว้ยแต่มึงเหมือนแม่งไม่อยากรู้จักกูเลยกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วอะไรเงี้ยใน part ชีวิตส่วนตัวผมก็ไม่ได้อยากแบบสนิทกันเพราะว่าแบบแค่เรื่องงานอ่ะคือแบบ
ใช่
คือเราก็อยากมากกว่านั้นอยู่แล้วอะไรคนที่มันแบบเหมือนเข้าหาคนน่ะ
อ่าอ่าอ่า
ตลอดอย่างเงี้ยเทไปให้อะแต่แบบถ้าเป็นเราอ่ะสมมุติว่าชวนไม่10 ครั้งอ่ะ
fail
เราจะ fail ไหมอะไรเงี้ยก็ลองแบบลองมองกลับกันบ้างอะไรเงี้ยจริงมันเหมือนเด็กเลยนะแต่ถ้าพูดตรงๆผมมีจดนะ
อ่าจริงเหรอ
จริง
จดยัง
เคยจด
ผมจดเลย
ไงอ่ะ
ชวนวันนี้
อันนี้ก็ไม่เคยเล่าที่ไหนปะ
ผมก็แบบ ผมก็นั่งจดเลยเนี่ยวันนี้
เออไอ้ฟอสเคยจด
วันที่1 มกราสมมตินะวัน1
ไปไหนบ้างอ่ะ
มกราชวนมันไปนี่มันไม่ไปวันที่4 มกราชวนมันไปนี่ไม่ไปชวนมันไปนี่ไม่ไป
10 ครั้งนะเออ
พอประมาณ 10 ครั้งอะผมเลิกชวนเลย
จริงเหรอ
ใช่
ใช่
แสดงว่ามากกว่า10 ครั้ง
ก็มากกว่า
มากกว่าครับ
แล้วที่เขาบอกว่าทักไลน์ไปไม่ตอบนี่คือเยอะไหม
มันก็ต่อบ้างไม่ต่อบ้างครับแต่ว่าเป็นปีอะ
ฮะ
เป็นปีเลยช่วงแรกๆเลย
จริงเหรอ
เออช่วงแรก
เป็นปีเลย
เอาจริงเอาจริงนะบุ๊กกับฟอสเอาจริงก็เหมือนแฟนกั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 น
กับวันที่มันแบบ
พูดตรงๆนะมันมีเรื่องที่แบบต้องปรับจูนกัน
เหมือนเขาไปจีบเราอะแล้ว เหมือนตื้ออะตื้อเราอะ
เออ ถ้าคิดเล่นๆนะเออมันก็ feel นั้นอ่ะ
เออตื้อเราเอ้ยกินข้าวไหมไม่กินอย่างงู้นอย่างงี้เออ
ใช่ใช่เราก็เป็นเหมือนคนนึงนะที่แบบ
จะเป็นมองเป็น feel นั้นก็ได้นะ
เออจะมอง feel นั้นก็ได้
จนแบบสุดท้ายก็พอแล้ว ก็อันนี้ก็ยังคิดไม่ได้ผมก็โอเค คงไม่ได้แล้วแหละเพราะว่าผมทำเต็มที่แล้ว
อ่า
อันนี้ก็เหมือนแบบเข้ามาอีกทีอะไรเงี้ยในตอนที่ผมแบบไปแล้วอะไรเงี้ย
เหมือนกลับไปง้ออ่ะ
อะไรประมาณนั้น
เออมันเหมือน feel แฟนเหมือนกันนะพูดถึงอะ
เพิ่งรู้อ่ะเพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เออฟอสพูดมาคำหนึ่งครับบอกว่ากูกับมึงอาจจะไม่ได้สนิทกันเหมือนแบบเพื่อนที่มึงแบบคบอยู่มาแบบตลอดอะไรเงี้ยเออแต่ถ้ามึงลองรู้จักกูกูอาจจะเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่ดีสำหรับมึงก็ได้นะอะไรเงี้ยเรารู้สึกผิดด้วยแหละครับรู้สึกผิดว่าเอ้ยเออเราตอนนั้นเราก็ไม่ได้คิดเลยนะว่า เออเขาพยายามเป็นมาเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเราอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกผิดอะไรอย่างเงี้ยจริงเราก็แบบเพื่อนกันนี่แหละครับก็แบบ
อ่าอ่า
ผู้ชายแมนๆคุยกันก็
เปิดใจ
อ่า
เปิดใจกันบอกเฮ้ยฟอสขอโทษนะที่ผ่านมาแบบว่า ถ้ากูจะขอโอกาสอีกครั้งได้ไหมให้มึงแบบว่าเปิดใจอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยกูจะพยายามแบบ
อ่า อ่า
พยายามไม่ทำให้มึง fail บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ทุกวันนี้ก็ยังมีนะ
อืม อืม
หมายถึงอะไร
ตอน
หมายถึง fail เขาอะเหรอ
ก็ยัง เขา fail ผม
ทำให้เขา fail อ๋อเขา
เออ
บุ๊กมันจะชอบบอกว่า
อืม
มันอ่ะรักผมเป็นห่วงผม
อืม
ผมก็จะบอกว่าถ้ามึงรักกูเป็นห่วงกู มึงก็ทำให้กูเห็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ประมาณนั้น